อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ
นะครับ มาตักใส่ถ้วยก่อนเลยครับ นี่ครับ สีสันหน้าตา ตบท้ายด้วยผักชีครับ ตัวหอมผักชีโรยหน้า สวัสดีครับนะทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำ ตำน้ำพริกอ่องกินกันนะครับ ขออนุญาตพูดเหนือเลยครับ พูดภาษาบ้านตัวเองเลยนะครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้จะพามาตำน้ำพริกอ่องเด้อครับวัตถุดิบก็มีบนบนนะครับ ขั้นแรกครับนะครับพริกแห้งแช่น้ำแล้วนะครับ เอามาแช่น้ำก่อนนะครับถึงจะตำได้ ที่สองก็มีมะเขือเทศครับหั่นเรียบร้อยครับ แล้วก็หากผักชีซุปก้อนนะครับ สูตรจรัญ Channel จะใส่หอมแดงหัวนึงนะครับ จะได้หอมๆ แล้วก็หมูสับครับ นี่ก็กระเทียมเด้อครับ เครื่องปรุงก็มีเกลือ รสดี ผงชูรสนะครับ แค่นี้นะครับ ผักกันก็กำลังจะ นึ่งอยู่เด้อครับ ผักกับแม่บ้านเอาไปนึ่งอยู่ครับ มาเลยครับ เรามาเริ่ม ตำพริกแห้งกันเลยครับ มาครับ มาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับพริกแห้งครับ แช่น้ำไปขออนุญาตใจมือเลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เรามาตำพริกแห้งก่อนก็เนาะ มาแล้วครับ ตำเลยครับ โอเคนะครับ แห้งก็ตำได้ละเอียดแล้วล่ะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็มาตำ นะครับ หาผักชีครับ หอมแดงครับ ใส่ไปเลยครับ ตามไปด้วยกระเทียมครับ หมดเลยครับ มาตามมาต่อครับ เข้ามาแล้วก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จรัญ Channel เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเด้อครับ มากิน ตำน้ำพริกอ่อง กับจรัญ Channel เด้อครับมันมีกินแซ่บเด้อครับ ขอหัวใจพลังบวกคนละดวงละดวงเด้อครับ เข้ามาแล้ว โอเคครับผม ตำกระเทียมกับหอมแดงแล้วก็หางผักชีละเอียดแล้วนะครับต่อไปเรามาเริ่มปรุงกันเลยครับ ขั้นแรกครับซุปก้อนครับ ครับผมต่อไปครับ นะครับผงชูรสนะครับ นะครับต่อไปกับรสดีเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ใส่เกี๊ยวป่นนะครับเล็กน้อยครับ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับเรามาเริ่มตำกันเลยครับ โอเคเนาะครับนี่ครับพริกกับเครื่องปรุงกับตำเข้ากันแล้วครับต่อไปเราก็ใส่มะเขือเทศนะครับ อย่าลืมเด้อครับเข้ามาแล้วกดซับกันเด้อ กลายเป็นน้องใหม่ไปแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมครับ โอเคเนาะเราก็ตำมะเขือเทศได้ประมาณนี้กันนะครับ ต่อไปผมไปใส่หมูบดเลยครับ เดี๋ยวเราตำเรียบร้อยแล้วหมดเราก็จะเอาไปผัดนะครับ ตำให้มันเข้ากันเลยนะครับ ตำน้ำพริกอ่อง สูตรจรัญ Channel เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เข้ามาแล้วกดซับกันเด้อ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วแล้วครับนี่ครับตำก็เข้ากันแล้วครับ เครื่องปรุงพริกอย่างเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราเอาไปผัดนะครับ ไปครับเอาไปผัดด้วยกันแล้วครับ มาครับนั่นนะครับ น้ำมันกับห้อนแล้วเด้อครับเอามาเจียวกระเทียมกันนะครับ นี่ครับ เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยนะครับ หอมๆเลยนะครับ ครับผมนะครับ กระเทียมกะ เริ่มเหลืองแล้วนะครับหอมแล้วครับมีกลิ่นหอมแล้วนะครับเฮากะเดี๋ยว น้ำพริกที่ว่าเขาตำเมื่อกี้พัดได้นะครับ เอาลงพัดเลยครับ พัดไปเลยๆนะครับพัดให้หมูสุกเลยนะครับ ลืมเลยครับเข้ามาดูมาชมกันแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง ให้กันด้วยเด้อครับ ช่อง ของจรัญ Channel เด้อครับ โอเคครับเราอยากทิ้งไว้นี่ก่อนนะครับให้มัน หมูสุกก่อนเด้อครับ มาแล้วครับนั่นนะครับ นี่ครับหมูเขาก็เริ่มจะสุกแล้วเนาะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ อย่าลืมครับของล้ำครับคือน้ำล้างโคกครับ นี่เอาน้ำล้างโคกนี่เทลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ครับเท่ากับว่าปิดฝาหม้อไว้ก่อนเนาะครับ นะครับ เห็นสักมืดนึงเขาก็ค่อยว่าเปิดฝาหม้อว่าพอว่าหมูเขาสุกหรือยังครับ ครับโอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับ เขากลับมาเปิดฝาฟ้าบนะครับ อู้ น้ำพริกอ่องเห็นไหมครับสีสันหน้าตาน่ากินก็ครับ อย่าลืมกดซับเพื่อจรัญ Channel ไปเด้อครับ ครับ หอมก็ครับ น้ำพริกอ่องสูตรจรัญ Channel เด้อครับ นะครับ เดือดตะบุนตะบุนเลยครับ ซูมไปใกล้ๆเลย โอเคเนาะครับ เดี๋ยวเราก็มาปิดแก๊สกันเนาะมาตักใส่ ถ้วยพร้อมกินกันเลยเนาะครับ นะครับมาตักใส่ถ้วยกันเลยครับ นี่ครับสีสันหน้าตา ตบท้ายด้วยผักชีครับ หอมผักชีเลยนะ นะครับน่ากินก็ครับไปครับเอาไปจัดจานเอาผักเอาอย่างใส่กันเลยครับ ครับผมนานาครับมาครับเรียบร้อยแล้วครับน้ำพริกอ่อง ของผมกับพร้อมกินนะครับ นี่ครับกับผักนึ่งนะครับ มีกะหล่ำหัวครับ ผักนึ่งครับ แล้วก็ นี่ครับกระเจี๊ยบครับ มาแตงแล้วก็ ผักกาดดอกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาครับกินด้วยกันเลยครับนี่ครับกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับ ตำน้ำพริกอ่อง ลำๆเลยนะครับ มาเด้อครับผมจะ มากินด้วยกันกันเด้อครับ ผมก็จะขอตัว กินกันเนาะครับ มาครับมากินด้วยกันเด้อ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ครับจรัญ Channel เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอหัวใจพลังบวกคนละดวงละดวงเด้อ มาให้กันเด้อครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ น่ากินขนาดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ